นาฬิกา Panerai หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า PAM นะครับ PAM ย่อมาจาก Panerai Model นะครับ นาฬิกายี่ห้อนี้มีจุดเด่นก็คือ ผู้ใช้งานสามารถถอดเปลี่ยนสายนาฬิกาได้เองนะครับ โดยในกล่องเนี่ยมักจะมีไขควงแถมมาด้วย และมีสายสำรองมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้ในครั้งนี้เราจะพูดถึงวิธีการเปลี่ยนสายกันนะครับ อันแรกสุดเราต้องไปเลือกซื้อสายนาฬิกา ซึ่งมีขนาดไซส์เหมาะกับนาฬิกาของเรา นะครับ อันนี้ก็คือก็ต้องไปศึกษาดูนะครับว่านาฬิกาเราใช้สายขนาดกี่มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร ยี่สิบสี่มิลลิเมตร และ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับสำหรับในตัวอย่างของครั้งนี้นี่ ผมจะสาธิตถึงวิธีการเปลี่ยนสายนาฬิกาของนาฬิกา PAM หนึ่งสองเจ็ดนะครับ ซึ่งใช้สายขนาด ยี่สิบหกมิลลิเมตร ทีนี้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องก็มีนาฬิกานะฮะ แล้วก็ สายนาฬิกาที่เรา หามาได้นะครับ เพราะว่า อยากจะใช้นะครับ ก็คือต้องไซส์เดียวกัน และอันต่อมาคือไขควงนะครับ ไขควงอันนี้นี่ อาจจะเป็นไขควงที่แถมมากับตัวนาฬิกา นะครับ หรือบางครั้งทำหายไป ก็ไปสามารถหาซื้อใหม่ได้ โดยไขควงลักษณะพิเศษของมันก็คือว่าไซส์นะครับขนาด หนึ่งจุดหกมิลลิเมตรนะครับคือขนาดที่ปลาย หนึ่งจุดหกมิลลิเมตร และ บางครั้งนี่ ไปใช้ไขควงสำหรับไขแว่นตาอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจุดสำคัญมันก็คือ ความหนาของปลายไขควง ซึ่งไขควงทั่วไปอาจจะหนาเกินไปใส่เข้าไปในหัวของน็อตไม่ได้ นะครับทางที่ดีก็คือเลือกใช้ไขควงที่ใช้สำหรับ นาฬิกาโดยเฉพาะครับตัวอย่างนี้คือยี่ห้อเบอร์เจนนะครับเป็นไขควงสีม่วง ขนาด หนึ่งจุดหกมิลลิเมตร นะครับนี่คือจุดสำคัญ อันต่อมาคือเทปนะครับอาจจะเป็นเทปกาว เป็นพลาสติกหรือว่ากระดาษนะครับ อันนี้เอาไว้ติด บริเวณรอบๆรูน็อตนะเพื่อป้องกันเวลาเราไขพลาดจะได้ไม่ทำให้ตัวเรือนเป็นรอยนะครับ เริ่มแรกเราก็ติดเทปนะครับกระดาษกาว บริเวณรอบๆรูหัวน็อตนะครับที่จะทำการไขนะครับเพื่อป้องกันรอยนะครับ โดย ติด ให้มีช่องเหลือไว้สำหรับใส่ไขควงลงไปนะครับ ตามนี้นะครับ เหลือช่องไว้นิดนึงก็พอนะครับ เมื่อเราทำการติดเทปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ไขควง ที่เราเตรียมไว้นะครับไขไปที่ตัวน็อตหัวน็อต โดย เรา เน้นนะครับให้ ไขควงทำการตั้งฉากกับหัวน็อตให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับเอาผ้ามารองที่นาฬิกาไว้ แล้วเราก็จับให้มั่นนะครับ ไข หัวน็อตออก ออกแรงนิดนึง นะ แค่นี้เองพอเราไขได้นิดนึงแล้วเราก็จับ นะครับยึดเอาไว้ ตัวไขควง ก็จะหมุนแล้วก็คลายน็อตออกมานะครับเราทำเบาๆนะครับไม่ต้องย้ำ นะครับนี่ก็ไขมาข้างหนึ่งพอรวมๆเราก็ย้ายมาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ นะครับ ไขมาจนถึงระยะสักอันหนึ่ง รู้สึกว่ามันจะคลายหมดแล้วนะครับทีนี้ ฝั่งนี้ก็ น่าจะ หมด เกลียวแล้วนะครับเราก็ จำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เป็นเครื่องมือหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันจิ้มฝั่งนี้ได้แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับเพื่อให้น็อตหลุดออกมานะครับ เพียงแค่นี้ น็อตก็หลุดออกมาจาก ตัวนาฬิกาแล้วนะครับ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ ภายในสายนาฬิกา นะครับจะมีทิว นะครับอย่างที่เห็น คือจุดนี้ นะครับ อย่าลืมเอาออกมานะครับ เพื่อจะไปใส่กับ สายนาฬิกาเส้นใหม่ของเรา นะครับความสำคัญของท่ออันนี้ก็คือว่ามันป้องกันนะครับไม่ให้ตัวน็อตไปติดกับสายนะครับบางครั้งถ้าเกิด สายมีความเหนียวนะครับแล้วติดกับตัวน็อตตัวนี้เวลาเราใส่ไป เวลาสายขยับทำให้น็อตมันขยับด้วยนะครับก็มีโอกาสที่น็อตจะคลายตัวออกมาจากขานาฬิกาได้นะครับการใส่ท่อนี้ก็เพื่อป้องกันการคลายตัวอันนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราใส่ท่อลงไปในสายเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงคราวที่เราจะต้องเอาสายไปใส่กับนาฬิกานะครับโดยที่วิธีการใส่ก็คือ ด้านสั้นของสายนะครับคือด้านที่มีหัวเข็มขัดเราก็เอาใส่เข้าไปในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา นะครับ ถ้าเราความเราจะใส่สายได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราใส่แล้วเราก็เอาน็อตนะครับ ใส่ลงไปคืน ใช่อ่า นะครับพอเราใส่ไปแล้วอ่าจะมีเสียงนี้ก็คือน็อตเข้าไปบริเวณตำแหน่งเกลียวแล้วเหลือแค่รอเราขันเข้าไปนะครับ เราทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ เราก็เอา สกรูนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ต้องมีการขยับบ้างฮะพอขยับเข้าลงปุ๊บ อ่า เราก็พยายามขยับให้มันเข้าไปจนได้นะครับทีนี้ก็คือเหมือนเดิมครับทำขั้นตอนกลับกันก็คือเราก็ไขสกรู ลงไปนะครับ ทำตั้งฉากเหมือนเดิม นะครับแล้วก็หมุน นะครับ พยายามเอานิ้วประคองไว้ด้วยนะครับเพื่อ กันพลาดนะครับ ใคร พอรู้สึกว่าเออแน่นนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็ตรวจดูสภาพโอเคใส่แน่นแล้วนะครับ ก็ถอดเทปออก นะครับ นะครับทีนี้นาฬิกาเราก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นลุคไปเลยนะครับเหมือนได้นาฬิกาเรือนใหม่ นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเปลี่ยนสาย Panerai นะครับ